พวกเรามาที่เมือง Interlaken หรือ Interlaken เวสต์ จุดนี้มีจุดประสงค์ที่จะขึ้นชมหิมะบนยอดเขาจุงฟาว ซึ่งถือว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ได้ฉายาว่าเป็น Top of Europe เป็น ภูเขาที่มีความสวยงาม ไม่แพ้กับทิลิส แต่มาเที่ยวนี้เราจะไม่ได้ขึ้นยอดจุงฟราวโดยตรง แต่เราจะไปขึ้นชมบริเวณเทือกเขาข้างเคียงเพื่อที่มองไปสู่ยอดจุงฟราว ลงรถ ขึ้นชมพิชิตเขายอดเขาจุงฟราวขึ้นรถไฟเรียกว่ามี รถไฟราง มีมีล้อก็เราเป็นฟันเฟือง ยอดจุงฟราว ตอนนี้เรามาซื้อตั๋ว
การขึ้นยอดเขาครั้งนี้เราจะต้องมาแวะ
จะขึ้น รถไฟรถ
ซื้อตั๋วที่จะต้องขึ้นอยู่หลายระดับ
ยอด
นะระดับแรกก็จะขึ้นกระเช้าขึ้นไปสู่ยอดเขาอีกระดับหนึ่ง
คณะนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย
ต่อจากยอดเขาไปแล้วก็จะขึ้นรถไฟซึ่งเป็น
ผู้จะมาพิชิตยอดจุงฟราว
รถไฟล้ออาศัยฟันเฟืองไม่มีล้อเป็นล้อแบบรถไฟ ก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆบนยอดเขาสู่จุดสูงสุดที่จะชมวิว พร้อมกับสัมผัสหิมะที่สวยงามอยู่บนยอดเขาแห่งนี้
กระเช้าเราก็ขึ้นรถไฟต่ออีก step หนึ่ง
ยืนจะได้บรรยากาศนะคะ
นะฮะ
แดงไปไหนอะมาแต่เงอะงะ
โอ้ตอนนี้ขึ้นแล้วจุงฟาวขึ้นยอดจุงฟาวแล้ว นี่กำลังขึ้นไปเรื่อยๆอีก step อันนี้ Top of Europe อืม สวยจังเลยขึ้นรถไฟ อ่าไม่มีล้อรถไฟเป็นฟันเฟืองขึ้นสู่ยอดจุงฟราว
มันมันอยู่รัศมีเข่าพอดีถ่ายไม่ได้ ถ้าอยากได้รูปต้องไปไกลสักห้าเมตร
แต่ว่าที่จะไปหาหมอ ไม่มี